EP2656 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ กฎหมายอาญา สอบวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2547 คำถาม ข้อ 7 พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายดำ และนายขาว เป็นจำเลยกล่าวหาว่า ร่วมกัน กระทำความผิดต่อ พระราชบัญญัติป่าไม้ และมีคำขอให้ริบรถยนต์ของกลาง ที่นายดำและนายขาวมีส่วน เป็นเจ้าของ ร่วมกันคนละครึ่งโดยอ้างว่า เป็นทรัพย์ที่ใช้ ในการกระทำความผิด นายดำ ให้การรับสารภาพ ส่วนนายขาวให้การปฏิเสธ ศาลจึงมีคำสั่งให้แยกฟ้อง นายขาวเป็นคดีใหม่ และ ในวันเดียวกันนั้นเอง ก็พิพากษาลงโทษนายดำ ตามฟ้อง กับให้ริบรถยนต์ของกลางด้วย ไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ คดีถึงที่สุดในวันที่ 20 มกราคม 2546 สำหรับนายขาวนั้น พนักงานอัยการยื่นฟ้องเป็นคดีใหม่ ในความผิดฐานเดียวกัน ตามคำสั่งศาลชั้นต้น โดยบรรยายฟ้องกล่าวถึงรถยนต์ของกลางในคดีก่อนมาด้วยว่า ศาล มีคำสั่งให้ริบแล้วในคดีอื่น มิได้มีคำขอเกี่ยวกับรถยนต์ของกลาง อย่างหนึ่งอย่างใดอีก นายขาวให้การปฏิเสธ ศาลพิจารณาแล้วพิพากษายกฟ้อง คดีถึงที่สุด ต่อมาวันที่ 19 มกราคม 2547 นายขาว มายื่นคำร้องต่อศาลในคดีแรก ขอคืนรถยนต์ของกลางโดยอ้างว่า มิได้มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ ในการที่นายดำนำรถยนต์ของกลางซึ่งตน เป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยกึ่งหนึ่ง ไปใช้กระทำความผิด ขอให้คืนรถยนต์ของกลาง ศาลไต่สวนคำร้องแล้วก็ได้จริงได้ความตามคำร้องของนายขาว ให้วินิจฉัยว่า ศาลจะมีคำสั่งคำร้องของนายขาวอย่างไร ถงคำตอบ ข้อ 7 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 36 ในกรณีที่ศาลสั่งให้ริบทรัพย์สิน ซึ่งบุคคลได้ใช้ในการกระทำความผิดไปแล้ว หากปรากฏในภายหลังโดยคำเสนอของเจ้าของแท้จริงว่า ผู้เป็นเจ้าของแท้จริง มิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด ก็ให้ศาลสั่งคืนทรัพย์สินที่ริบ แต่เจ้าของที่แท้จริง ต้องร้องขอต่อศาลภายใน1 ปีนับแต่วันคำพิพากษาถึงที่สุด นายขาวเป็นเจ้าของร่วม ถือว่าเป็นเจ้าของแท้จริง ขอคืนของกลางเฉพาะส่วนของตนเองได้ แม้นายดำเจ้าของร่วมคนอื่นจะรู้เห็นด้วยในการกระทำความผิด และในคดีแรก พนักงานอัยการโจทก์จะฟ้องนายขาวเป็นจำเลยว่าร่วมกันกระทำความผิดด้วยก็ตาม แต่ศาลก็สั่งให้โจทก์แยกฟ้องนายขาวเป็นคดีหลังแล้ว นายขาวจึงไม่ใช่จำเลยในคดีที่ศาลมีคำสั่งให้ริบรถยนต์ของกลาง ถือว่านายขาวเป็นบุคคลภายนอกมีสิทธิ์ขอคืนรถยนต์ของกลางได้ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1369/2524 200/2137 และ 3685/2541 วันคำพิพากษาถึงที่สุดหมายความถึงคำพิพากษาในคดีที่ศาลมีคำสั่งให้ริบทรัพย์สิน วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1063/2521 3325/2527 และรถยนต์ของกลางก็มิใช่ของกลางในคดีหลัง เมื่อคำพิพากษาคดีแรกถึงที่สุดวันที่ 20 มกราคม 2546 นายขาวมายื่นคำร้องขอคืนรถยนต์ของกลางเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2547 จึงเป็นการยื่นภายใน1 ปี นับแต่วันคำพิพากษาถึงที่สุด เมื่อนายขาวมิได้รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดกับนายดำ รถยนต์ของกลางจึงเป็นทรัพย์ที่ต้องริบเพียงกึ่งหนึ่ง อีกกึ่งหนึ่งต้องคืนให้แก่นายขาว ศาลจะมีคำสั่งให้คืนรถยนต์ของกลางแก่นายขาวกึ่งหนึ่ง